เออ เป็นไง เอาอีกแล้ว ปอบลงอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย สา อืมเดี๋ยวคืนนี้นะกางเต็นท์นอนเฝ้าตรงนี้นะ
ครับ
ถ้ายิงปอบไม่ได้ยิงตัวเองตายเลยนะ <laughs>
ครับผม
โอ้ยตายอ่ะได้ได้ได้กินแต่ไอ้นี่แหละอ่ะเมื่อคืนลืมแนะนำน้องใหม่นะน้องเปรม
ครับผม
เออเมื่อคืนเนี้ยมาผัดกันข้าวยามโน่นหมาแต่พวกเนี้ยมันไม่แน่ใจว่ามันจะใช่มันหรือเปล่านะ แต่ ไก่ผมเหลือแค่แค่เนี้ย เหลือหนุ่มกับสาว เดี๋ยวต้องทำคอกให้มันข้างในเดี๋ยวเอาใหม่ คืนนี้ให้เด็กมานอนเฝ้านี่นะครับกางเต็นท์นอนนี่เลย ถ้า ยิงปอบไม่ได้ผมอนุญาตให้ยิงตัวเองตาย <laughs> อนุญาตให้ฆ่าตัวตาย <laughs> ไม่เป็นไรได้ต้มไหม เมื่อวานสองตัว วันนี้ตัวหนึ่ง อ่ะวันนี้ทางเราไปไหนกันเนี่ย
ไปหาอาจารย์ตั้มบ้างดู
อ่าหาตั้มมาดูไปหา
ไป รักษาไปมอบตัวให้กับทางการ
<laughs> ไปเอาผลอ่าไปฟัง
โรงพยาบาลนัดครับ
ไปฟังผลวันนี้ต้องให้ทีมงานไปนะให้ยันซ่า ชัยขวัญเจาะเลือดวันนี้เจาะเลือด
ตรวจเลือดด้วย
เอช ไอ วี
ครับ
ครับให้เอ่อ บ่าววันชัยพาไปเพราะวันนี้ลูกพี่ทำงาน นะครับลาพักร้อนมาแล้วอาทิตย์หนึ่งวันนี้ไปไม่ได้ นี่ก็ให้ชัยขวัญไป อันนี้ก็ทีนี้ก็จัดการเรื่อง เอ่อฌาปนกิจนะ ฌาปนกิจ
กอบกู้โลกเหรอ
เออเนี่ยเหลือแค่นั้นแหละ ไอ้สองตัวนี้หายนะครับ อนาคตของเด็กใหม่อยู่ตรงนั้นแล้วล่ะ อนาคตของไก่พี่อยู่ตรงนั้น อ่ะว่ากันไป
กินไก่